เดี่ยวเป่าเพลงเคารพหนึ่งจบ ผู้แทนวางพวงมาลาจะวางพวงมาลาขออนุญาตเริ่มพิธีการวางพวงมาลาครับนะครับผมจะสั่งพัก ชมรมทำดีเพื่อแผ่นดินและสมาคมนักรบนิรนามสามสามสาม ได้มาชุมนุมอยู่ณอนุสรณ์สถานแห่งชาติ เพื่อประกอบพิธีน้อมรำลึกและคารวะ แด่ดวงวิญญาณนักรบผู้กล้าหาญ ผู้มีพระคุณยิ่งในอดีตทุกท่าน ผู้ซึ่งสมควรได้รับการเชิดชูไว้ให้เป็นที่ประจักษ์แก่อนุชนรุ่นหลังได้เจริญรอยตาม ดวงโคมพิรภาดวงนี้เปรียบเสมือนดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของนักรบกล้า ส่องประกายเจิดจ้ามีรุดับตราบนิรันดร์ ขอดวงวิญญาณแห่งผู้กล้าหาญทั้งหลายโปรดจงรับรู้ว่าท่านคือบรรพชนที่จะสถิตอยู่ในดวงใจ ของคนไทยทุกคนชั่วกาลนาน ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายที่ยืนอยู่ณเบื้องหน้าดวงโคมเรื่องประภานี้ขอแสดงกตเวทิตาน้อมสักการะ แด่ดวงวิญญาณนักรบกล้าทุกดวงด้วยพวงมาลา และจิตใจสำนึกในพระคุณของท่านอย่างหาที่สุดมิได้ ขอให้ดวงวิญญาณของวีรบุรุษและวีรสตรีไทยจงสถิตเสถียรในทิพยพิมานสถานอย่างสงบสุขตลอดนิรันดร์กาล เอาเอา พัก
ก็ขออนุญาตให้ท่านช่วยประสานงาน เพราะว่าท่านคุณเกิดผลได้ฝากภารกิจไว้ว่าขอให้ท่านทุกท่าน ขอขอบพระคุณจากใจจริงๆครับ แล้วก็ขอให้ท่านมาท่านจะได้พบแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปเถิดครับ
ผมพันเอกสมศักดิ์เจริญชีพชัย อดีตนักรบเสือพรานสามสามสาม ในสมรภูมิร่องแจ้ง ซำทอง สกายลายทุ่งไหหิน สังกัดกองพันทหารเสือพราน บี ซี หกหนึ่งเจ็ด ตำแหน่งรองผู้บังคับหมวดปืนเล็ก ก็ขอเชิญชวน ลูกลูกหลานหลาน ต่อไปที่รับใช้ชาติประเทศชาตินั้น เราเป็นทหาร ของพระเจ้าอยู่หัว มีหน้าที่ต่อสู้ปกป้องชาติบ้านเมือง นะและภารกิจต่อไปผมได้รับมอบหมายจากท่านสายหยุดเปิดผล ให้ไปทำหน้าที่ เก็บกระดูก อัฐิ ของนักรบเสือพรานที่เสียชีวิตประมาณ สองพันแปดร้อยสี่สิบสอง คน ในสมรภูมิลาว ตั้งแต่ปากเซ ภาคใต้ แล้วก็ภาคกลาง ล่องแจ้ง สกายไลน์ ภูล่องมาดทุ่งไหหิน และภาคเหนือคือ เชียงลม นะครับก็จะได้ดำเนินการไปเก็บกระดูกมาเพื่อ ดำเนินการ ฌาปนกิจ นำกระดูกเหล่านั้นมาอัญเชิญวิญญาณเหล่าท่านผู้เสียสละเหล่านั้นมา กลับประเทศชาติไทย ดำเนินการให้ถูกต้องตามประเพณีต่อไปครับ
ดิฉันยองใยเกษมศรีณอยุธยานะคะ เป็นประธานก่อตั้งชมรมทำดีเพื่อแผ่นดินค่ะ ชมรมเราตั้งได้มาประมาณสามปีกว่าแล้วนะคะ จุดประสงค์ของการตั้งชมรมก็มี เป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ ถึงบูรพมหากษัตริย์ไทย แล้วก็วีวีรชนบรรพบุรุษของชาติไทย แล้วก็เน้นการด้านการศึกษา พัฒนาการศึกษาส่งเสริมการศึกษา ด้านพุทธศาสนา ด้านการเกษตร ศิลปวัฒนธรรม แล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและธรรมชาตินะคะ วันนี้เป็นวัน ที่สามกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันทหารผ่านศึก ชมรมทำดีเพื่อแผ่นดิน มีความรำลึกถึง ทหารหาญที่ได้ทำหน้าที่เพื่อชาติของของของชาติไทยนะคะ ก็ขอเชิญชวนให้เยาวชนและพี่น้องชาวไทยทุกท่าน ได้มารำลึกถึงทหารหาญที่พลีชีพ เพื่อให้พวกเราได้มีความอยู่สุขสบายด้วยกันนะคะ แล้วขอแวะเชิญชมที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติ ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานที่ บรรจุอัฐิของวีรชนคนไทยที่ทำเพื่อชาติไทยมานมนานนะคะ เราจะลืมไม่ได้โดยเฉพาะนักรบนิรนาม ซึ่งเป็นนักรบที่ทำงานเพื่อชาติไทยโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน และก็ไม่ต้องการมีชื่อเสียงใดๆทั้งสิ้น ซึ่งตอนนี้ชมรมทำดีเพื่อแผ่นดินก็กำลัง จะทำการนำอัฐินักรบนิรนามสามสามสามที่ลาวมาทำทำการพระราชทานเพลิงที่วัดพระศรีมหาธาตุ บางเขนดอนเมืองนะคะ ก็ วันนี้ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่สุดที่ทาง อนุสรณ์สถานแห่งชาติได้เชิญชมรมทำดีเพื่อแผ่นดินมาวางพวงมาลาเพื่อรำลึกถึงทหารหาญทุกท่าน ดิฉันขอกราบขอบพระคุณทหารหาญทุกท่านที่ทำหน้าที่เพื่อพวกเรานะคะ ดิฉัน ก็ขอผลบุญทั้งหมดนี้มายังแด่ ท่านที่ปรึกษาและสมาชิกชมรมทำดีเพื่อแผ่นดินทุกท่าน แล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมในนามของตัวแทนสมาคมนักรบนิรนามนะครับ ว่าที่ร้อยตรีนิวัฒน์ อิศรางกูร ณ อยุธยา และกรรมการบริหารชมรมทำดีเพื่อแผ่นดิน ต้องขออนุญาตขอบคุณชาวไทย ขออนุญาตขอบคุณบรรพชนชาวไทย ทุกๆสมรภูมิสิบ แผ่นดินนะครับ ก็ขอเชิญชวนว่าวันนี้เป็นวันครบรอบทหารผ่านศึก วีรชนผู้กล้า ผู้มีพระคุณกับแผ่นดินไทยทุกสมัยทุกยุทธภูมิ ยุทธการนะครับ ณที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติดอนเมืองนะครับ เราจะเริ่มกันเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับ เป็นแบบนี้ทุกปี แล้วก็ขอกล่าวขอบคุณท่านพลเอกสยุทธเกิดผลที่ท่านได้ มีบัญชามอบหมายให้ทาง ท่านพันเอกสมศักดิ์เจริญชีพชัย เป็นตัวแทนของสมาคมนักรบนิรนาม ก็หวังว่าเยาวชนของไทยเนี่ยให้มามีส่วนร่วมนะครับ น้อมรำลึกถึงแผ่นดินที่มีพระคุณต่อเราแห่งนี้นะครับ